คุณพร้อมสำหรับไปต่อหรือยัง ใครที่เจ็บปวดผิดหวังเสียใจมา และคุณต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่คุณยังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในวันข้างหน้านั้นเป็นยังไง เรามาเช็คดูกันว่า คุณพร้อมที่จะไปต่อแล้วหรือยัง และโชคชะตา อ้อมกอดโชคชะตา จะนำพาสิ่งใดให้กับคุณ ในการไปต่อเมื่อคุณพร้อม วันนี้เป็นไพ่สำรับใหม่ น่ารักมากเลย เป็นไพ่เกี่ยวกับความรักเลยนะ พลังงานความรักมาเต็ม คิดถึงคุณ ตัวคุณเอง หรือถ้าหากคุณมีคนที่คุณคิดว่าจะใช่เขาคนนี้หรือเปล่า ก็แอบคิดถึงเขาด้วยนะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงตัวคุณเอง แล้วก็แอบคิดถึงเขาคนนั้นของคุณด้วยนะ ไปดูกันว่าเป็นพลังงานของชาวราศีธาตุใดบ้าง Four of Swords ชาวราศีธาตุลมเมถุนตุลกุมสี่ดาบ คุณยังไม่พร้อม หรือผ่านการพักฟื้นเก็บตัวมาสักระยะหนึ่งแล้ว เราไปดูความหมายต่อไป The Lovers ไพ่ของคู่รักนั่นเองนะคะ The Lover มาแล้ว Six of Swords นะคะหกดาบ หกดาบเป็นไพ่ของการที่หยุดนิ่งชะงักงันรอดูว่าจะยังไงกันแน่ Four of Cups สี่ถ้วยชาวราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ห้าถ้วย ห้าถ้วยคือความผิดหวังเสียใจ Six of Cups หกถ้วย การกลับมาของคนรักเก่า ว้าว Ace of Pentacles ชาวราศีธาตุดินพฤษภกันย์มังกร นี่คือการเริ่มต้นใหม่ การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ The Moon ความเศร้าโศกเสียใจ การคิดวิตกกังวล Queen of Cups ราชินีถือถ้วย คนที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นอ่อนโยนความเข้าใจ และก็เป็นไพ่ The Death การสิ้นสุด ว้าว คุณพร้อมแล้วหรือยังเนี่ยนะ ไพ่ปิดท้ายสำหรับเป็นไพ่ Ten of Cups สิบถ้วย ไพ่ของความสุขนั่นเอง มาดูซิว่าตอนนี้พร้อมหรือยังสำหรับชาวราศีธาตุชัดเจนที่สุดนะคือเป็นราศีธาตุน้ำนะคะราศีธาตุดินแล้วก็ราศีธาตุลมนะคะ มาทั้งสีธาตุมาสามธาตุราศีนะราศีธาตุไฟเขาคงจะยังไม่พร้อมนะคะ อ่า ที่ผ่านมาความคุณมีความรัก เป็นความรักความรัก ความรักของคุณเลย ความรักที่คุณรู้สึก เป็นการผูกพัน ความรักที่ที่มันติดอยู่ในใจของคุณมานานมาก หรือบางคู่บางคู่รักนะคะ อาจจะเป็นคู่รักที่เป็นเป็นความรักมานานมากแล้ว แล้วมันเกิดเหตุบางอย่างขึ้นที่ถ้าความความรักของคุณนั้นสิ้นสุดจบสิ้นลงไปนะ มันสิ้นสุดแต่สำหรับบางท่านนะมันไม่ได้สิ้นสุดนะสำหรับบางท่านเนี่ยมันเป็นความเศร้าโศกเสียใจ มันเป็นความเศร้าโศกเสียใจความเศร้าโศกเสียใจมีความคิดวิตกกังวลเครียดในความรักไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง คือเหมือนกับความรักคุณมีปัญหาแต่คุณต้องทนอยู่กับความทุกข์อาจจะเป็นเพราะคุณคาดหวัง คุณคาดหวังให้หลายๆอย่างมันมาเหมือนเดิมกลับมาเหมือนเดิมคุณอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับ การเริ่มการที่จะจบความสัมพันธ์กับเขา ในบางคู่รักคู่รักนะคะ ห้าถ้วยคือความผิดหวังเสียใจเศร้าโศกเสียใจ กังกังวลไปหมดเลยรู้สึกว่าไม่สบายใจ รู้แต่ว่ามันทุกข์ใจแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นยังไม่พร้อมที่จะยอมรับความจริงนั่นคืออดีตที่ผ่านมาของคุณ แล้วก็ ในความสัมพันธ์บางคู่รักนะคะความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเป็นความสัมพันธ์แบบรักๆเลิกๆวนลูป on on off off ทำให้ไม่รู้ว่าจะต้องเป็นยังไงต้องทำยังไงกับกับสิ่งนี้นะคะจนคุณเข้าสู่ภาวะของการนิ่งเงียบ สำหรับบางท่านที่เจ็บปวดผิดหวังเสียใจไปเลยหรืออยู่คนเดียวตามลำพังนะคะ สี่ดาบเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณอยากมีช่วงหนึ่งที่คุณต้องการที่จะอยู่กับตัวเองเพียงลำพังคุณไม่ต้องการที่จะไป อยากไม่พร้อมที่จะให้ใครเข้ามาหรอกคุณยังไม่พร้อมสี่ดาบเป็นช่วงของการพักฟื้นนะคะเพิ่งออกพักฟื้นสำหรับบางท่านที่มี ค่อนข้างที่เป็น negative นิดนึงอาจจะมีกำแพงสร้างกำแพงนะคะหรืออาจจะมีโลกส่วนตัวที่คุณอาจจะเรียกว่าอ่าเป็นโลกส่วนตัวว่าไม่ให้ใครเข้ามาไม่ให้ใครมายุ่งตรงนี้นี่คือ safe zone ของฉันนะประมาณนี้คุณอยู่ในภาวะแบบนี้มานะคะทั้งชาวราศีธาตุลมนะคะธาตุธาตุธาตุลมกับธาตุน้ำอันนี้เยอะมากนะคะนะคะแล้วก็นะมีการรอค่ะ บางท่านนะชาวราศีธาตุลมหรือว่าชาวราศีธาตุน้ำบางท่านคุณรอค่ะ คุณรอการกลับมาของใครบางคน และการรอคอยของคุณก็กำลังจะสำเร็จผลแล้วนะคะ Six of Cups คือการกลับมาของคนรักเก่าคือมิตรภาพคือความรู้สึกดีๆ Ace of Cups อ่า Ace of Pentacles นะหนึ่งเหรียญคือการได้เริ่มต้นใหม่ขอแสดงความยินดีด้วยกับใครที่เฝ้ารอคนรักเก่าหรือคนรักของคุณ มีปัญหากันต้องการที่จะกลับมาทำความเข้าใจกันปรับความเข้าใจกันมีประเด็นกันอยู่หรือใครบางคนที่รอคอยเขามานานมาก รอให้เขาหมดจากปัญหาของเขารอให้ความ สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งความการรอคอยของคุณนั้นสำเร็จนะคะ แล้วก็ สำหรับใครบางคนนะคะที่รอมาตลอดสี่ถ้วยก็คือไพ่ใบนี้เนาะรอค่ะคุณรอรอเหมือนเรารักเขาอยู่ข้างเดียวหรือเปล่าในความสัมพันธ์ที่คุณเข้าใจที่ผ่านมา รักเขาอยู่ข้างเดียวไหมแต่ที่สุดเขาก็มานะคะนะราชินีถือถ้วยนะเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนแล้วก็ใจดีนะคะสำหรับไพ่แรนดอมวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีธาตุน้ำนะคะคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะในเรื่องของความรักชาวราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะคุณเป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนกรกฎนะคะเป็นชาวตัวแทนของราศีธาตุน้ำเลยแล้วก็ราชินีถือถ้วยก็คือตัวแทนของเธอเช่นกันนะคะ คุณเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนในความรักเพียงแต่บางครั้งคุณอาจจะไม่ได้เข้มแข็งหนักแน่นมากพอจึงทำให้คุณ เสียใจในความรักผิดหวังในความรักนะคะสำหรับชาวราศีธาตุน้ำนะและราศีธาตุ ดินนะคะ สิ่งที่ก็ดินก็มี พฤษภกันย์มังกรใช่ไหมคะสำหรับราศีธาตุดินเนาะ คุณกำลังจะได้รับนะคะ ทั้งคนที่รอรักเก่า ทั้งคนที่ต้องการความรักครั้งใหม่นะคะ การเริ่มต้นและความรักที่คุณรอคอยอยู่จะสมหวังสมปรารถนาขอแสดงความยินดีด้วยกับทั้งสองธาตุราศีนะคะ ส่วนคู่รักคู่ไหนที่บังเอิญเห็นคลิปนี้ และคุณเจ็บปวดอยู่ในความสัมพันธ์คิดมากวิตกกังวลมาตลอด ไม่รู้จะทำยังไง ไม่เคยสบายใจเลยความรักวนลูปนะคะ on on off off รักรักเลิกเลิกหายเงียบไปเฉยๆเดี๋ยวก็มาใหม่ คุณผิดหวังเสียใจ หรือจนกระทั่งทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่ในภาวะของการอยากจะเก็บตัว ไม่อยากจะอะไรกับใครแล้วนะคะ ก็ The Death ได้เกิดขึ้นแล้ว ความทุกข์เสียใจทั้งหมดกำลังจะจบผ่านไป คุณปล่อยให้มันผ่านไปนะคะ ปล่อยให้สิ่งนี้มันจบลงไป ปล่อยให้ความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกหวงแหนนั้นจบลงไป เพื่อเริ่มเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ที่ดี เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ